กระหึ่มไทยลีกบุรีรัมย์จ่อคว้าเจริญศักดิ์
บุ
วงษ์กรณ์ ปีกความเร็วสูงทีมชาติไทย จับตาบิ๊กดีลหลังจบฤดูกาลนี้ บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกไทยลีก จ่อคว้าเจริญศักดิ์ วงษ์กรณ์ ปีกความเร็วสูงทีมชาติไทย จากสโมสร Muangthong ยูไนเต็ด โดยบุรีรัมย์ที่กำลังมีลุ้นสามแชมป์อยู่ในขณะนี้ กำลังเดินหน้าจัดการบิ๊กดีลจาก Muangthong เตรียมนำเข้าเจริญศักดิ์ วงษ์กรณ์ เข้ามาแทนที่ศุภณัฏฐ์ เหมือนตา ที่กำลังจะย้ายไปยุโรป โดยเจริญศักดิ์ วงษ์กรณ์ นับตั้งแต่ย้ายออกจากสมุทรปราการซิตี้ไปร่วมทีมกับ บี จี ปทุมยูไนเต็ด แม้กระทั่งกับ Muangthong ยูไนเต็ด เขาก็ยังไม่สามารถงัดฟอร์มเก่งออกมาได้เลย โดยมาซาทาดะ อิชิอิ หัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่น ถือเป็นกุนซือที่มีคู่มือการใช้งานเจ้าเท โดยดีลของพีรดล ฉ่ำรัศมี พิสูจน์ให้ได้เห็นแล้ว ปัจจุบันพีรดล ฉ่ำรัศมี เป็นผู้เล่นแกนหลักช่วยบุรีรัมย์ลุ้นสามแชมป์ และเขากลายเป็นผู้เล่นแกนหลักของทีมชาติไทยชุดใหญ่ไปแล้วอีกด้วย ซึ่งมาซาทาดะ อิชิอิ มีคู่มือใช้งาน จึงสามารถงัดฟอร์มเก่งของเจ้าเทออกมาได้อย่างแน่นอน